พระพุทธเจ้าตรัสสอนนะครับว่าอกตังทุกตังเสยโย ความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่า ทั้งนี้ก็เพราะว่าความชั่วนั้น ถ้าใครทำแล้วเนี่ย นึกถึงข้างหน้าก็ผิดหวัง นึกถึงข้างหลังก็มีแต่ความทุกข์ เนื่องจากความชั่ว ใครก็ตามถ้าทำแล้ว พูดแล้ว ซึ่งมาจากความคิด พอคิดชั่วก็จะพูดชั่ว คิดชั่วก็จะทำชั่ว เพราะฉะนั้นถ้าทำแล้วพูดแล้วเนี่ย คนก็จะไม่ปราณี ผีก็จะโกรธา เทวดาจะสาปแช่งนะครับ ให้ตกต่ำ ให้วิบัติชิบหาย เดือดร้อนนอนทุกข์ ทั้งชีวิตเลย ดังนั้นกวีนิพนธ์ท่านจึงกล่าวว่า อันความชั่วเลวทรามคือความทุกข์ ไม่สนุกทุกคนอย่ากลหา จงตรองไตรให้ทันด้วยปัญญา ไม่ทำเลยดีกว่าผาสุขใจ มิทำชั่วสักหนผลไม่เกิด คิดดูเถิดชั่วช้ามาจากไหน ย่อมมาจากการทำกรรมชั่วไป หากผู้ใดไม่ทำสุขสำราญนะครับ